สวัสดีครับผมช่างนพวัดสมอนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเจ้า Honda C คันนี้นะครับ คันนี้ที่ผมล้างคาบูไปนะครับรถไม่ติด แล้วก็คอยสตาร์ทเสียนะครับวันนี้เจ้าของเอามา ให้ผมเดินสายไฟให้ใหม่นะครับดูนะครับ สายไฟที่เจ้าของไปทำที่ไหนมาไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตรงแผ่นชาร์จนี่ก็ ใช้เป็นแจ็คเสียบแบบนี้มานะครับ นะครับ เนี่ยครับ ที่ทำมานะครับ สายดินก็ใช้เป็นสีแดงเลยนะครับนี่ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็มาให้ผมขึ้นสายไฟให้ใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คนที่ทำมาก่อนหน้าผมนะครับ ตรงหัวกะโหลกก็ประมาณนี้นะครับ ไฟเกียร์ว่างกับไฟโชว์ไฟเลี้ยวก็ไม่มีมานะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้นะครับ พอไฟหน้าก็ต่อมาแบบ ง่ายๆครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะมาขึ้นให้เจ้าของใหม่นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าจบออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ ซี เจ็ดสิบ แท้นะครับ เป็น C แปลงมานะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆของเจ้า Honda C คันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาทำการเก็บสายไฟไล่สายไม้ไล่สายไฟใหม่ให้เจ้าของกันนะครับ ระบบไฟคันนี้ที่เจ้าของ ทำมาก็คือเป็นระบบไฟดีมนะครับ มันใช้ระบบ กล่องไฟนะครับเนี่ยครับ กล่องไฟนี่ก็คือ สีรวมมาเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้สีอะไรเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนสายใหม่หมดเลยนะครับเพื่อจะให้ สีสายมันตรงกับ รุ่นของรถจักรยานยนต์ Honda นะครับเพราะว่า Honda สีพวกกล่องไฟนี่ก็จะเป็น มีสีดำคาดเหลืองนะครับดำคาดขาว แล้วก็สีฟ้า ก็ดำแดงน่าจะใช่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณนี้ครับ แผ่นชาร์จนี่ก็เป็นทำเป็นไฟระบบสิบสองโวลต์นะครับแผ่นชาร์จนี่ก็เป็นของเทียมนะครับไม่ใช่ของแท้ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาแก้ ระบบสายไฟ กันใหม่นะครับกับเจ้า Honda C คันนี้นะครับ ใต้ถังน้ำมันก็ เดินมาประมาณนี้นะครับช่างก่อน หน้านี้ที่ทำมาก่อนผมนะครับสายไฟก็คือใช้เป็นสีเดียวกันเลยทั้งคันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแก้ให้เก็บงานให้เนียนๆเลยนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มา ขึ้นกันใหม่เลยนะครับ สายไฟผมก็ตัดทิ้งใหม่หมดเลยนะครับ คือขึ้นใหม่หมดเลยครับ เขาเดินมาเป็นสีเดียวกันหมดเลยครับ สวิตช์แฮนด์ก็ประมาณนี้นะครับ แฮนด์ก็แปลงมาแล้ว เนี่ยครับประมาณนี้ แค่นี้เดี๋ยวผมก็จะมาไล่เก็บสายให้ใหม่หมดเลยครับ ตอนนี้ที่โครงรถก็ไม่เหลือสายไฟอะไรนะครับ คือผมตัดทิ้งใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ มาไล่ขึ้นให้เจ้าของเขาใหม่นะครับ เก็บงานสายไฟใหม่นะครับ หัวกะโหลกก็ไม่มีอะไรผมตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาขึ้นสายไฟกันนะครับ สายไฟที่ใช้ ก็มีประมาณนี้นะครับก็มีสีดำ ไฟเลี้ยงทั้งคันนะครับแล้วก็สีเหลืองไฟหน้า <coughs> แล้วก็ เขียวคาดเหลืองนี่เป็น ไฟเบรกนะครับแล้วก็เขียวคาดแดงนี่เกียร์ว่างสีแดงไฟหม้อแบตสีเขียวสายดินนะครับ สี เทาดีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับสีส้มไฟเลี้ยว สี แดง ดำคาดแดง สีคอยสตาร์ทนะครับแล้วก็สีเหลือง คาดดำนี่ก็เข้าคอยนะครับส่องไฟเข้าคอยสีฟ้าไฟเลี้ยวนะครับ สีน้ำเงิน ไฟต่ำนะครับ ไม่ไม่ต่ำหรือสูงนะครับแล้วก็สีขาว ไฟหน้าครับไฟต่ำไฟสูง ก็ประมาณนี้ครับสายไฟที่เราใช้นะครับก็เป็นสายไฟ ศูนย์จุดห้า มิลไส้เต็มนะครับ ที่เราจะมาขึ้นเจ้า Honda C คันนี้นะครับ อันนี้เราก็สวิตช์กุญแจทำการใส่ปลั๊กนะครับ ปลั๊กมันจะเก่าๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการไล่การขึ้นกันนะครับ กับเจ้า Honda C คันนี้นะครับขึ้นสายไฟใหม่นะครับเป็นระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นสายลากไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ หัวกะโหลกก็ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บรายละเอียด สายไฟกันอีกทีนะครับ นี่ครับ ลงมา นี่ครับ สายกุญแจก็ต่อเรียบร้อยหมดนะครับ สายก็ใช้เป็นสีเดิมๆเหมือนของ Honda เลยครับ ตรงนี้ก็ตรงสีตรงสายนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นปลั๊กกล่องไฟนะครับ สายกล่องไฟ แล้วก็ สายแผ่นชาร์จครับ ก็ขึ้นคร่าวๆมาทิ้งไว้แล้วครับ อันนี้ก็อยู่ในโครงนะครับ เดี๋ยวก็ มาเก็บ รายละเอียดอีกทีนะครับ วันนี้ก็คือขึ้นสายหลักเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็มาใส่ท่อยางแล้วก็เก็บรายละเอียดกันนะครับสำหรับ การขึ้นสายไฟใหม่ของเจ้า Honda C ของเราคันนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเก็บสายไฟกันครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ ใส่ ท่อยางเรียบร้อยนะครับ ก็พันผ้าเทปใส่ท่อยาง เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ของสายไฟที่เราขึ้นใหม่นะครับ นี่ก็ร้อยเข้ามาในโครงก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่แจ็คใส่ปลั๊กต่างๆนะครับ นี่ครับ ก็เก็บให้เนียนๆครับ จากเริ่มแรกมาที่วางรีเคขะมา ตอนนี้ผมก็ทำการ เก็บเรียบร้อยสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการขึ้น สายไฟใหม่ของเจ้า Honda C แล้วนะครับ ในหัวกะโหลกตอนนี้ผมก็ทำการ เก็บใส่ปลั๊กใส่แจ็คต่างๆนะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ สายไฟก็คือใช้เป็นสีเดิมของ Honda เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า Honda C ของเราคันนี้นะครับที่ทำการขึ้นสายไฟใหม่นะครับตรงนี้ก็ลอดเป็นท่อยางมาอย่างดีนะครับ นี่ครับ ผ่านลงมานะครับนี่ สวิตช์กุญแจนะครับอันนี้ก็คือไฟที่ขึ้นมาจากมัดไฟนะครับอันนี้ใช้เป็นของดีมนะครับ เนี่ยครับสายไฟก็ตรงสีตรงสายนะครับ เข้ามาตรงนี้เป็นแผ่นชาร์จก็เข้าปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับตรงสีตรงสายนะครับ แล้วก็กล่องไฟนี่ครับ กล่องไฟนี่ก็ ตรงสีตรงสายนะครับ นี่ครับก็สำหรับเจ้า Honda C ของเรานะครับมาเก็บสายไฟใหม่นะครับใต้ถังนี้ก็เก็บใส่ท่อยางให้อย่างดีครับจากเริ่มแรกที่มา ที่เป็นสายไฟวางวางระเนระนาดมานะครับเราก็ทำการเก็บให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มาฝั่งนี้ก็คือช่องแบตก็ทำการ เก็บให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ กล่องฟิวส์สายดินนะครับท็อปเบรก มาตรงนี้ก็ออกมาจากโครงนะครับก็ เราก็ทำการเก็บให้อย่างดีนะครับแล้วก็นี่ครับแต่ แล้วก็ดีเลย์ไฟเลี้ยวครับ นี่ครับดีเลย์ไฟเลี้ยวก็สีตรงสายของ Honda เลยนะครับ ดีเลย์ไฟเลี้ยวนี่เราก็ทำการใส่รองเฉยๆนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ก็เหลือ การต่อหลอด ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับแล้วก็ใส่ไฟหน้าแล้วก็ต่อไฟท้ายนะครับก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการขึ้นสายไฟใหม่ของเจ้า Honda C ของเราคันนี้นะครับ ตอนนี้ระบบไฟของ C คันนี้ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ที่ผมได้ทำการขึ้นใหม่นะครับ นี่ก็มาดูกันนะครับระบบไฟที่ทำการขึ้นใหม่นะครับ ก็เปิด ไฟกุญแจไฟกุญแจนี่ไฟเกียร์ว่าง ผมก็ต่อขึ้นมาให้นะครับแต่ว่าเสียดายที่ ข้างในหมุดเกียร์ว่างข้างในนี่มันเสียนะครับมันใช้ไม่ได้ผมรื้อดูแล้ว ก็เลยเป็นไฟเกียร์ว่างไม่มีนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมาเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ด้านหลังก็โชว์นะครับ ก็มา เลี้ยวขวานะครับ ติดโชว์นะครับหน้าปัดก็โชว์ ด้านท้ายด้านท้ายก็โชว์นะครับ ที่หน้าปัดนี่ทีแรกไม่มีหลอดมานะครับผมก็หาหลอดใส่ให้นะครับ แล้วก็แต่นะครับแต่ดัง เรียบร้อยครับแล้วก็ไฟเบรกเท้านะครับ ติดนะครับ ไฟสต็อปเบรกมือผมก็ทำการต่อไว้ให้แล้วนะครับ ก็เหลือเดี๋ยวซื้อสวิตช์แฮนด์นี่มันหักนะครับนี่ สวิตช์แฮนด์นี่มันหักเดี๋ยวก็จะซื้อสวิตช์แฮนด์นี่มาเปลี่ยนใหม่แล้วก็สายใส่สายสต็อปเบรกมือก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็เครื่องระบบไฟก็ติดครบๆนะครับ ทีแรกมาไฟหน้าปัดไม่มีนะครับ นี่ผมก็ทำการใส่ไฟ หน้าปัดให้นะครับติดครบๆสูงต่ำก็ใช้ได้ปกตินะครับเนี่ยครับ ระบบไฟนี้ไม่ต้องพูดถึงครับแจ่มๆแน่นอนครับเนี่ยครับ ไฟท้ายก็ติดปกตินะครับ เนี่ยครับไฟเบรก คือระบบไฟครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ สวิตช์นี่ก็ปิดตรงนี้นะครับไฟเนี่ยครับดับ ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Honda C ของเราคันนี้นะครับที่ทำการขึ้นสายไฟใหม่นะครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ้าชอบผลงานการขึ้นสายไฟเดินสายไฟของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับช่างนพวัดสมอครับผม